สวัสดีครับ พบกับส.เจริญยนต์ครับ รถเข้าใหม่นะครับ เชฟแคปติว่านะครับ ปี 2010 ครับ ชมรอบนอกกันก่อนนะครับ 2,000 ซีซีนะครับ เชื้อเพลิงดีเซลนะครับคันนี้ ชมภายในกันต่อครับ 7 ที่นั่งนะครับ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ครับ แอร์ฉ่ำๆเลยนะครับคันนี้เกียร์อัตโนมัตินะครับ ฟังเสียงห้องเครื่องกันต่อนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับส.เจริญยนต์ครับ